ถ้าคำว่าอำนาจอธิปไตย ของปวงชนชาวไทยนั้นเนี่ยประชาชนคนไทยคงเข้าใจกันดี ในแง่ของปัจเจกคนนะครับในแง่ของคนแต่ละคนตัวตนแต่ละคนนั้นเนี่ย ก็คงพูดได้เต็มปากเหมือนเหมือนกันนะครับว่าเราไม่ได้มีอธิปไตย เต็มที่ นะครับและความไม่มีอธิปไตยต่างๆเหล่านี้เนี่ยแหละครับ ก็คือตัวที่ทำให้เราจะต้องเจอสภาวะกันอย่างนี้แล้วก็ถูก ชนชั้นปกครองข้าราชการนักการเมืองนะครับทุกฝ่ายร่วมกันกดขี่ประเทศไทย ร่วมกันกดขี่ทุกสาขาอาชีพนะครับ แม้กระทั่งลูกจ้างรัฐเองก็โดนกดขี่ นะครับการประกอบธุรกิจภาคเอกชนก็อยู่ภายใต้การกดขี่เหมือนกันนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าพี่น้องไม่เคยทำความเข้าใจ ในเรื่องของอธิปไตยของตนเองอำนาจอธิปไตยของตนเองอย่างแท้จริง และก็ ไม่ร่วมมือกันในการที่จะใช้ อำนาจอธิปไตยแก้ไขปัญหาต่างๆทั้งในปัจจุบันและอนาคตเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของพี่น้องประชาชนทุกคน นะครับอันนี้ผมคิดว่า ก็คงปฏิเสธกันไม่ได้ แต่ในแง่อธิปไตยของ ของประเทศแหละครับ อันนี้อาจจะเกิดข้อถกเถียงกันเยอะนะครับว่าอธิปไตยของประเทศนั้นเนี่ย มันมีอยู่จริงและมันใช้ได้จริง หรือไม่มีอยู่หรือมีเฉพาะแค่ ตัวอักษรตามรัฐธรรมนูญเท่านั้นนะครับ เราจะดูยังไงครับว่าเรามีอำนาจอธิปไตยในระหว่างประเทศในระดับประเทศเนี่ยจริงหรือเปล่า สิ่งแรกที่เราต้องดูก็คือเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับโดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยพี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ยจะต้อง หันมาให้ความสำคัญ หันมาให้คุณค่ากับคำว่าอธิปไตยแล้วลองมองดูนะครับเริ่มจากความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก่อนนะครับ ว่า เราสามารถมีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้โดยอิสระหรือเปล่า โดยไม่ถูกครอบงำหรือเปล่า ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนั้นเนี่ยพี่น้องก็คิดได้เองนะครับคิดได้หลากหลายเลย ง่ายๆก็คือความสัมพันธ์ทางการค้า ความสัมพันธ์ทางการศึกษาความสัมพันธ์ทางการเดินทาง อันนี้เป็นเรื่องง่ายๆนะครับ ลึกซึ้งมาหน่อยก็ความสัมพันธ์ทางความมั่นคงทางการทหารต่างๆนานาพวกนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ ที่จะต้องมองลึกออกไป ทีนี้ถ้าแยกย่อยมามองทีละประเด็นทีละประเด็นอย่างนี้เนี่ย ประกอบกับภาวะวิกฤตอย่างนี้เนี่ยนะครับ ก็ก็ลองคิดกันดูนะครับ ว่า เรามีอำนาจอธิปไตยจริงไหมในแง่ของประเทศ นะครับมีความเป็นอิสระจริงไหมในการดำเนินการนโยบายด้านต่างประเทศหรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปลึกเรื่องนี้นะครับ วันนี้ นะครับเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของโลก ของมวลมนุษยชาติ แต่วันเหล่านี้เนี่ย ก็ไม่ได้รับการ ประชาสัมพันธ์ หรือไม่ได้บรรจุไว้เป็นวันสำคัญของโลกนะครับ จริงๆแล้ววันนี้เป็นวันสำคัญของมนุษยชาติอย่างยิ่งนะครับ และวันนี้เนี่ยเป็นวันที่จะชี้ให้เห็นถึงองค์กรต่างๆในระดับโลก หรือประเทศต่างๆในโลกที่เรียกว่าเป็นมหาอำนาจนั้นเนี่ย ได้ทำอะไรไว้ในวันนี้นะครับวันนี้วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ย้อนกลับไปนะครับ เมื่อ วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หนึ่งเก้าสี่แปด นะครับหรือปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ มาถึงวันนี้ก็ เจ็ดสิบสี่ ปี พี่น้อง ชาวปาเลสไตน์ เขาเรียกวันนี้ว่าเป็นวัน หายนะแห่งโลก นะครับ เพราะวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ ยิวไซออนิสต์ นะครับผมเคยพูดมาก่อนหน้านี้แล้วว่ายิวไซออนิสต์คืออะไร นะครับ ยิวไซออนิสต์เนี่ยถ้ามองเผินๆผิวเผินก็จะหมายถึงประเทศอิสราเอล แต่ยิวไซออนิสต์ใหญ่กว่าประเทศอิสราเอล ยิวไซออนิสต์ก็คือกลุ่มคนยิว นะครับที่มีความเชื่อ ที่ทุกคนจะต้องเชื่อเหมือนยิวเชื่อ นะครับถ้าไม่เชื่อก็ไม่สามารถอยู่ร่วมกันบนโลกนี้ได้ นะครับ และยิวจะต้องเป็นผู้กำหนดชะตากรรมของโลกเป็นผู้กำหนดชะตากรรมของชีวิตทุกคนบนโลกนี้ นะครับใครขวาง ก็ใช้วิธีการทำลายล้างเข่นฆ่า นะครับ กลุ่มที่ สนับสนุนยิวไซออนิสต์นี้นะครับก็ อเมริกา ก็อังกฤษ แล้วก็ ในแถบยุโรปนะครับ วันนี้ก็คือวันที่ กลุ่มยิวไซออนิสต์เนี่ยนะครับ ประกาศ พื้นที่ของรัฐอิสราเอลเนี่ยไปทับซ้อนพื้นที่ของ ปาเลสไตน์นะครับ
เราเผ่าไทยต่างคนจากแดนไกล ต่างมารวมใจสามัคคีทุกหมู่เหล่า